สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้ก็คือ การบริโภคเนื้อแดงนั้น มันทำให้คนเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้จริงหรือ ท่านผู้ชมครับ มีผลของการศึกษารายงานออกมาว่า การที่คนเราบริโภคเนื้อแดง เนื้อแปรรูปอันได้แก่ ham bacon และฮอทดอก ตลอดรวมไปถึงเนื้อพวกเนื้อทั้งหลายที่ผ่านการปรุงด้วยความร้อนสูงๆต่างสามารถทำให้คนเราเกิดเป็นโรคมะเร็งได้ทั้งนั้น โดยมะเร็งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือมะเร็งของลำไส้ใหญ่ มะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งของ ตับอ่อน จากกรณีดังกล่าวนี้เอง หน่วยงานหนึ่งในองค์การอนามัยโลก จึงได้จัดให้เนื้อแดงและเนื้อแปรรูปทั้งหลาย เป็นกลุ่มเดียวกับพวกบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยมันก่อให้เกิดโรคมะเร็งเหมือนกัน คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า เนื้อแดง เนื้อแปรรูปทั้งหลาย มันทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งได้อย่างไร คำตอบก็คือ ประการที่หนึ่ง ในเนื้อแดงนั้นมีสารตัวหนึ่ง เป็นสารอินทรีย์ที่ทำให้เนื้อมีสีแดง มีส่วนประกอบเป็นธาตุเหล็กนะครับในปริมาณสูง เมื่อคนเราบริโภคเนื้อแดงเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นอันตรายต่อเซลล์ภายในร่างกาย และขณะเดียวกันมันก็ทำให้เชื้อแบคทีเรียที่ปรากฏอยู่ในร่างกายสร้างสารเคมีตัวหนึ่งออกมา สารเคมีตัวนั้น ก็เป็นอันตรายต่อเซลล์เหมือนกันโดยทำให้ DNA ถูกทำลายเสียหายไป แล้วก็นำไปสู่การเกิดโรคมะเร็งในภายหลัง ประการที่สอง ในเนื้อแปรรูปทั้งหลาย อันได้แก่ bacon ham และไส้กรอก เขาได้ใส่สารเคมีตัวหนึ่งเข้าไปที่มีชื่อว่าไนไตรท์ สารไนไตรท์ตัวนี้ มันช่วยรักษาอาหารให้มีความคงทนไม่เน่าเสีย เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายของคนเราแล้วนี่ มันจะแปรสภาพเป็นสารที่เป็นพิษต่อเซลล์ภายในร่างกาย สารตัวนั้นมีชื่อว่า N-nitroso compound มันจะทำลายเซลล์และทำลาย DNA ภายในร่างกาย แล้วก็นำไปสู่การเกิดโรคมะเร็งในเวลาต่อมา ประการที่3นะครับ การปรุงพวกเนื้อแดงทั้งหลายด้วยความร้อนสูงๆเนี่ยนะครับ เช่นการย่างเนื้อที่พบเห็นคือพวกเนื้อกระทะ เนื้อย่างเกาหลี มันจะทำให้เกิดสารเคมีขึ้นมา2ตัว heterocyclic amine และ polycyclic amine สารทั้งสองตัวนี้แหละครับ ที่สามารถทำอันตรายต่อเซลล์ภายในร่างกายของคนเรา แล้วก็นำไปสู่การเกิดโรคมะเร็งขึ้นได้ในที่สุด จากข้อเท็จจริงตามที่กล่าวเนี่ย เขาจึงสรุปเอาไว้ว่า เราไม่ควรบริโภคเนื้อแดงหรือเนื้อสำเร็จทั้งหลายตามที่กล่าว และไม่ควรปรุงเนื้อแดงด้วยความร้อนสูงๆประการที่สอง หากเราต้องการบริโภคเนื้อแดง ก็ควรบริโภคแต่น้อยนะครับ โดยเขาคำนวณเอาไว้ว่า ถ้าเป็นเนื้อแปรรูป ไม่ควรบริโภคเกิน25กรัมต่อวัน ถ้าเป็นเนื้อแดงไม่ควรเกิน70กรัมต่อวัน ให้บริโภคเนื้อสีขาวแทนอันได้แก่เนื้อไก่และเนื้อปลา ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ